เจ็ด มหาโมคคัลลานเถระวัตถุ เรื่องพระมหาโมคคัลลานเถระ พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุทั้งหลายดังนี้ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ผู้ใดประทุษร้ายคนที่ไม่มีความผิด และคนไม่ประทุษร้ายตอบด้วยโทษทัณฑ์ผู้นั้นย่อมได้รับผลอย่างหนึ่งในสิบอย่าง คือหนึ่งร้อยสามสิบแปด หนึ่งในทุกขเวทนาอย่างแรงกล้า หนึ่งร้อยสามสิบแปด หนึ่ง ทุกขเวทนาอย่างแรงกล้า สอง เสื่อมทรัพย์ สาม ถูกทำร้ายร่างกาย สี่ เจ็บป่วยอย่างหนัก ห้า กลายเป็นคนวิกลจริต หนึ่งร้อยสามสิบเก้า หก ต้องราชภัย เจ็ด ถูกกล่าวหาอย่างร้ายแรง แปด เสื่อมญาติ เก้า ทรัพย์สมบัติพินาศย่อยยับ หนึ่งร้อยสี่สิบ สิบ บ้านเรือนถูกไฟไหม้ เขาผู้มีปัญญาทราม เมื่อตายไปย่อมตกนรก